เป็นแบบบุฟเฟ่ต์เกาหลีญี่ปุ่นปิ้งย่างอะไรเงี้ย เป็นครั้งแรกนะคะ ชีสข้าวโพดชีส สวัสดีค่ะ พบออนในช่อง On's the way อีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่บนรถอีกแล้วนะคะ แฟนกำลังจะไปส่ง จะไปเจอเพื่อนคนไทยนะคะ ในเมือง วันนี้เราจะไปกินร้านอาหารบุฟเฟ่ต์นะคะ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์เกาหลีญี่ปุ่นปิ้งย่างอะไรเงี้ย เป็นครั้งแรกนะคะ เป็นร้านเปิดใหม่ จะไปลองกันดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ก่อนอื่นจะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ นี่หน้าร้าน Hot Iron All You Can Eat Barbecue คือแบบร้านเปิด5โมงครึ่งเรายังไม่5โมงครึ่งเลยเรามาถึงแล้วนะคะ Welcher Name? Welcher Name?
Tubana.
ว้าว มีกุ้งหลายแบบเลยนะ กุ้งปลาหมึกปูอัด เห็ดแบบเยอะมาก แล้วก็เป็นแบบชีส มีหลายชีสเลยนะ แล้วก็หมูต่างๆ สามชั้นแน่นอนของโปรดก็อันนี้อะไรเอ่ยมองไม่เห็น สูงเกินมองไม่เห็น อันนี้ก็คือเป็นซอสต่างๆ แล้วก็กิมจิ สาหร่าย นี่บรรยากาศร้านนะคะ เรามาเหมาร้าน <laughs> ไม่มีคนเลยนะคะอุ้ยป้ายสวยอะ่ะ เนี่ย นี่โต๊ะเรานะคะ มันไฟมันเหลืองไป
เหลืองมาก
ชูอย่างงี้ดิชูอย่างงี้ชูใส่นี่นะ อันนี้เมนูเครื่องดื่มนะคะ คือแบบรวมทุกอย่างเลยอะไม่ค่อยมีนะปกติจะรวมแค่แบบจะแบบค่าน้ำเสียต่างหากนี่คือแบบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็รวมมาเบียร์น้ำส้มน้ำแฟนตาโค้กต่างๆอุ้ยมีอาหารกินเล่นด้วย
อืมน้อย ไอซ์เดพีชน้ำส้มก็มีโอ้เอ๊ะแบบ
มันมีอาหารกินเล่นด้วยข้างล่าง
มีไอซ์มัทเอ๊ะมีไอซ์มัทฉะด้วยแต่เปลี่ยนแล้วนอนไม่หลับ
โอ้อันนี้ไอติมโมจิไอติมเลิศส่วนปิ้งย่างคือไปปักตรงที่เราถ่ายเมื่อกี้นะคะ
เอาของให้เลือกในนี่ก่อนแล้วค่อยไปเอาเนี่ยเหรอ
นี่นะคะที่เราปักมา
นี่ถ่ายมุมนี้สวย
เน้นชีสนะคะ แล้วก็สามชั้นเน้นสามชั้นนะคะลองไปเลย
อืม
ลงให้หมดไปเลยแล้วกัน <laughs> ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่
อืมเสียง
จะได้กรีก่อนตอนแรกง่วงนะตอนนี้ตาตื่น อาหารของว่างหยิบเลย
물품이 도착했습니다. 물품을 꺼내시고 확인 버튼을 눌러주세요.
อ่า
วางไหนวางไหน
ฟังนี่เลยคำซ้ำมีทาด้วยนะน่ารักอ่ะ
เธอถ่ายตอนนะ
ถ่ายไว้อยู่ ตอนนี้อาหารมาแล้วนะคะ วุ่นวายมากเพราะว่าหิว
เออ
กิมจิอร่อยดีบอกว่ารสชาติไม่ได้แบบแรงเกินไปอะเนาะ
แล้วก็ไม่ได้เปรี้ยวเกิน
เมื่อกี้ถ่ายไม่มีคนแต่ตอนเนี้ยคนมาครึ่งร้านแล้วอะ
อืม
กุ้งนะคะใส่เลยไหมหมกเลยไหมตอนนี้หิวแล้ว
อยากกินอะไรใส่เลย
อันนี้กุ้งดีด้วยนะคือเขาแกะให้แล้วอะแต่ไม่ได้เอาแบบไม่แกะมาไม่ได้เอาแบบไม่แกะมาเอาแต่แบบแกะมาแล้วใช่ไหม
นี้แหละง่าย
กินง่ายดีที่จะแกะอืม
ได้ยัง
ชีสชีส
ถูกนะ
อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
떨어진 물품이 도착했습니다.
นี่เราจะไม่มีที่แล้วนะ
물품을 꺼내주고 확인 버튼을 눌러주세요.
โอ้ยนี่คนละลูก
มันจะได้แฟร์
저는 이만 돌아갈게요.
ซุป
필요한 점이 있으시면 다시 불러주세요.
Danke
감사합니다.
ซุปมิโซะ
저는 이만 돌아가 볼게요.
อาหารเริ่มเต็มโต๊ะ
วุ่นวายมาก
คุยภาษาอะไรน่ะ
เกาหลีคำจำไม่ได้ อันนี้ทาโกยากินะคะ กุ้งชุบแป้งทอดมั้ง ทาโกยากินะคะ
แต่หน้าคนมาถ่ายวะ ได้ปะ ร้อน ปิดได้เนาะปิดไปก่อน
ปิดไปก่อนร้อนอันนี้ซอสไม่รู้อันไหนอร่อย
เอาอะไรมา เขาปรุงมาให้เหรอ เขาปรุงมาให้เหรอ
ไม่ไม่ไม่เออใช่มันแบบมันมีให้ตักเอาอะ
อ๋อมันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเอามาชิมดูไม่รู้อันไหนอร่อย อันนี้อะไรวะ
อร่อยปะ
อันนี้เหมือนแบบ น้ำมันงากระเทียม อันนั้นเหมือนน้ำจิ้มสุกี้ไม่รู้ว่าใช่เปล่า
แบบพริกไทยน้ำมันงากระเทียม
อันนี้ของเกาหลี รู้ไงเอาน้ำจิ้มสุ
อันนี้อร่อย
อันเอาน้ำจิ้มสุกี้ไทยมา
ไม่มีเหรอ
อืม แปลกๆแต่อันนี้น่าจะโอเคสุดแล้วเรามาลอง
อันนี้อร่อยนี่เผ็ดเผ็ด
อุ้ยเสียดายอ่ะน่าจะเอาน้ำจิ้มสุกี้ไทยมา
หรือไม่ก็แบบ
มันน่าจะได้กินอร่อยกว่านี้นะ
หรือไม่ก็แบบอะไรวะ
นี่นะคะ
ซีฟู้ด
ชีสข้าวโพดชีส ชิมละ
อืม
อืม
อืมค่ะซุกิยากิเหรอ
อืม ตอนนี้สามชั้นคือกรอบมาก วิ่งขึ้นไปซื้อสุกี้ <laughs> เข้ามาได้ปะวะ อุ้ยน่าได้น้ำจิ้มไทยอะเนาะแซ่บหน่อยนะหมูกระทะเนาะ แต่น้ำจิ้มเกาหลีก็ไม่แย่
อันนี้ดีที่สุด
อืม ว้าว หมดแล้วนะคะตอนนี้ เกลี้ยงนะคะ โต๊ะอื่นฝรั่งลุกไปหลายโต๊ะแล้ว <laughs> เรายังนั่งกันอยู่ เช็คบิลกันนะคะว่าเท่าไหร่ อร่อยไหมร้านนี้
อร่อย
ผ่านนะ
ค่ะ
วันหลังน้ำจิ้มเตรียมน้ำจิ้มไทยมา
เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มสุกี้
<laughs> เออ เกลี้ยง อย่าดูถูกสาวไทย
เกลี้ยงจนแบบง่วงอยากนอน
<laughs> กลับไปนอนนะ
เออ
เข้าห้องน้ำนะคะ
ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะอยากจะบอกว่าอิ่มมากๆนะคะ แล้วตอนนี้ก็หนังตาเริ่มหย่อนแล้วนะคะ ง่วงนะคะ ก็อยากจะบอกว่าร้านอาหารนี้ก็โอเคนะคะ ราคาที่จ่ายไปก็คือประมาณ 36 ยูโรนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,300 1,400 อะไรเงี้ย ถ้าดูเป็นเงินไทยก็อาจจะแพงใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นที่นี่ก็คือถือว่าราคาค่อนข้างโอเค เพราะว่ามีอาหารหลากหลายอย่าง แล้วก็กินไม่อั้นนะคะ แล้วก็รวมน้ำรวมเครื่องดื่มด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เบียร์ก็คือฟรีนะคะ เออจะบอกว่าเลิศมากๆนะคะ ก็ครั้งหน้าถ้าไปอีกนะคะ ก็อาจจะพกน้ำจิ้มสุกี้บ้านเราไปนะคะ หรือไม่ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดก็คืออาจจะทำให้เราได้กินแบบ enjoy มากกว่านี้นะคะ ก็รวมๆแล้วก็โอเคนะคะ ถ้าใครอยู่ที่เมือง Düsseldorf หรือกำลังจะมาเที่ยวนะคะ ก็ลองไปดูร้านนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมพกน้ำจิ้มไทยไปนะคะ จะได้แบบ enjoy มากกว่านี้นะคะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครอยากเห็นอะไรอีก ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะคะ เดี๋ยวออนมาทำวิดีโอให้ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย